อืม นี่นะครับดูเขม่าข้างใน ตอนนี้จะเป็นเรื่องของการอุด อี จี อาร์ จะปิดกุญแจแล้วนะครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาล้างท่อ ไอ ดี นะครับของตัว ฟอร์ดเรนเจอร์ นะครับผมอันนี้ก็ใช้มา หนึ่งแสนสองหมื่น โลแล้ว ทีนี้ยังไม่เคยล้างท่อ ไอ ดี เลยนะครับ ที่เขาล่ำลือกันนะครับ จากรถที่ไม่ได้อุด อี จี อาร์ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าจะมีเขม่าวควันที่ท่อ ไอ ดี มากแค่ไหน แล้วก็เดี๋ยวถ้าอุด อี จี อาร์ ได้ผมก็จะลองอุดเองเลย พามาดูกันเลยครับผม อืม นี่นะครับ ดูเขม่าข้างใน โอ้โห อันนี้เป็นตัว อี จี อาร์ นะครับ เยิ้มเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ข้างใน ออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ สภาพหลังถอดออกมา ตอนนี้จะเป็นเรื่องของการอุด EGR นะครับ ตอนนี้ผมถอดตัวหลอดพ่น EGR ออกมาแล้ว แล้วตอนนี้ใส่แผ่นตัวนี้เข้าไปแล้ว มันจะมีตัวเป็น ประเก็นสแตนเลสบางๆอยู่ อันนี้ผมเอาออกมาใส่ไว้ หลังแผ่น ตัวแผ่นสแตนเลส ที่กันเป็นตัวอุด EGR นะครับ แล้วเดี๋ยวจะใส่ลงไปนะครับ อันนี้เป็นตัวอุดจุดที่หนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวจะใส่เข้าไปแล้วครับ ครับหลังจากผมอุด EGR แผ่นที่หนึ่งไปนะครับ มันจะต้องอุดแผ่นที่สองนะครับ ก็คือจะมีน็อตสองตัวข้างในนะครับ ตัว ตัวหลังจากเราอุดตัวนี้แหละ ตัวที่ต่อจากตรงนี้ แล้วมันจะมีตัวอุดตัวก่อนมอเตอร์ ก่อนมอเตอร์ EGR ส่วนตัวนี้มันจะเป็นตัวหลังมอเตอร์ EGR นะครับ ทำไมต้องอุดทั้งสองตัว เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่อุดตัวก่อนมอเตอร์ มอเตอร์มันยังทำงานอยู่ แล้วมันดูดเข้ามาดูดเข้ามาเรื่อยๆ คือมันยังผ่านตัวนั้นมาถึงตรงตัวมอเตอร์นะครับ มันจะทำให้ถ้าเราไม่อุดตัว ก่อนมอเตอร์ จะทำให้ มันจะมาตันตรงบริเวณตรงนี้ เนี่ยตรงรูที่เราประกอบมอเตอร์ลงไปเนี่ยนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นมันเลยต้องอุดทั้งก่อนและหลังนะครับ นี่นะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวก่อนมอเตอร์คือมันจะ มีพื้นที่ในการขันน็อตค่อนข้างน้อยนะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะยัดแผ่นนี้เข้าไป นี่นะครับเดี๋ยวผมจะยัดแผ่นนี้เข้าไปในนี้ แล้วก็ขันน็อตล็อกก็เป็นอันเสร็จนะครับ
ครับตอนนี้ก็ขันเสร็จแล้วนะครับสำหรับตัว EGR ทั้งสองแผ่น แล้วต่อไปก็ใส่มอเตอร์ EGR กลับเข้าไปคืนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมใส่กันนะครับ สำคัญคือ ปลั๊ก EGR ต้องไม่ลืมเสียบเข้าที่เดิมนะครับอันนี้เสียบเข้าไปแล้วถ้าไม่เสียบนี่ไฟน่าจะโชว์หน้าจอว่าผิดปกตินะครับ อันนี้คือสภาพ ท่อร่วม ไอ ดี หลังการล้างเสร็จแล้วนะครับ จากก่อนหน้านี้ ที่มีเขม่าเต็มอันนี้ ก็สะอาดใสแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนซีล ใหม่เลยนะครับก่อนใส่เข้าไป เดี๋ยวจะต้องใส่ซีล นี่นะครับ ที่ซื้อมา โอเคเสร็จแล้วก็ยกไปใส่นะครับ